พ่อมันเป็นไง อย่ามันยาวไร
อะไรนะ
ขอร้อง น้องเจสแล้วไม่ได้ อันนี้คืออะไร
เอาโทรศัพท์มาวางเด้อ
เราเรียนน้องเจสรีบ
อ่ะอย่ารีบอย่ารีบ
เออ
กันเถอะ กันเถอะมาก
ถ่ายรูปแล้วครูถ่ายวิดีโอ
เออ
อุ้ย82ง่ายอยู่
เสื้อของพี่แดงนี่แหละเอาสั้นอามเสื้อกูเอาสั้นมันจะยาก
เดี๋ยวไปเลยวะ ข้อละ2 คะแนนให้เอา3 อัน ถามข้อสอบมาแอบใส่กล้องทำไม
ถ้าอันนี้มันต้องตอบยังไงก็คือแบบมันมี H กับ O อยู่นำกันแล้ว
มันมี
O มันเท่ากับ C
ก็คูณทั้งสองเวลาคูณนะ เราคูณ O เข้าไปแล้วเราก็คูณ H เข้าไปด้วยไง ข้อไหน N O ผิด ครูดูให้
ครับได้เกียรติ4ครับจังให้
จริงบอก
บัวครับหยอกสิ
ตอบตอบ น้องเนยทำไม่เป็น
หนูทำไม่เป็นหนูมาเรียนทำไมลูก
บารมีเกิดแล้ว
มาหาพี่เอ๊ะค่ะ
มาพี่เอค่ะพี่เอมีบารมีให้ในตัวเอง น้องเตส
อะไรจ๊ะทำไม่เป็นจ้ะ
ยากไหม
ยากครับ
ยากไหม
ไม่ยากครับ
ยากไหม
ยากครับ
ยากไหม
ยากครับ
ยากไหม ยากไหม
ยากครับ
มันง่ายใช่ไหมมาทุกก่อน
โคตรชิวแล้วครับครู มันเสร็จแล้วครู มันหมดอะไรตายอยากแล้วครับ
วิชาอะไรเนี่ย
การงานครับ
งานช่างครับ
ไหนของเสร็จหรือยังของตัวเอง
นี่ครับ
ยากไหม ยากไหม มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ณัฐกรยากไหม
ไม่ครับ แค่ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจตัวไม่เรียนเนาะ ยากไหม ยากไหม ยากไหมคะ
ง่ายครับ
เออ
ง่ายครับ
อะไรนี่ สอบนะนี่
หาความรู้ครับ
ยากไหม ยากไหมนิพาดา เออ ยากไหม
อ๋อ ไม่ยากเลยจ้า อ๋อ ไม่ยากเลยจ้า อ๋อ ไม่ยากเลยจ้า
น้องเนยว่าถูกไหมคะครูครับ
เนยอะไร เนยถั่วเหรอ
ถูกไหมคะ ถูก
ไหน
ถูกค่ะ ถูก ถูก
แค่วันเนี้ย
เอวเธอเด้ง เด้ง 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 เด้งหน้าเด้งหลัง เด้ง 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 ยกไปทางซ้าย เด้ง เด้ง
พงษ์พิพัฒน์ ณัฐกรทำอะไร ฮะ ชีวิตมันดูว่างขนาดนั้นเลยเหรอ
ว่าแล้วเปียงมิม หนึ่ง สอง
ถูกแล้ว แต่น้องเนยไปถ่ายก่อน ไม่ได้ ไม่ถูกจ้ะ เว้ยนะ
ได้ไหมครับ ทำได้ไหมครับ
โอ้ย เหี้ย ลืมไปไม่มีโทรศัพท์ กีฬา กีฬา
ยิงหมูหนังบานนะแม่นี่
ยิ้มหน่อย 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 ปิดให้แน่ ปิดให้แน่
ทางซ้าย เรามีหัวไม้ SN กี่ตัว ทำไมหนึ่งเลขสองอยู่ข้างหน้าคูณเข้าไปจะเป็น
สอง
ทางขวาดิ
มีหนึ่ง
มีแค่หนึ่ง
ครูจะเอาโทรศัพท์นักเรียนไปขายนะครับ ดูไว้นะครับ ครูวิทยาศาสตร์ ยึดโทรศัพท์นักเรียนจะเอาไปขาย เพื่อเอาไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ iPhone 14 Pro Max 1 เทราไบต์ นี่ครับ
มันดัง
ไปเรียน
ไปเรียนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ